อยากที่จะขายของออนไลน์ แต่ว่าเราไม่มั่นใจเราทำยังไงดี เรารู้สึกเขินรู้สึกอาย รู้สึกว่าจะขายแล้วตะกุกตะกักเหมือนกับว่าเราพูดได้ไม่เต็มปากหรืออะไรเงี้ยหรือเราอาจจะมี mindset การขายที่ไม่ดีมาตั้งแต่เด็กก็ได้เกี่ยวกับการขายอะไรเงี้ยเนาะเราจะแก้ได้ยังไง อย่างแรกเลยนะคือ เราต้องขายของดีโอเคไหมถ้าเราหามาแล้วแล้วสินค้าเรามันดีที่สุด เรารู้ว่าคนที่เขาซื้อของเราไปเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์สูงสุด ถามว่าเรากลัวอะไรอ่ะก็ใช่ว่าถามว่าเรากลัวอะไร สมมุติว่าเราจะขายคอร์ส เพราะว่าติน่ามีลูกศิษย์หลายคนที่แบบว่าติดว่าเฮ้ยโอเค อยากขายคอร์สนะอยากทำคอร์สสอนนะ รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีฝีมือ รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์ แม้ว่าอาจจะไม่ได้จบครูมาแต่เราสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ของเราได้ถูกไหมหรือบางคนเนี่ยเป็นครูเลยนะ แต่ว่าทำไมแต่ว่าไม่กล้าขายคอร์สของตัวเอง แต่ว่าเราก็ต้องคิดก่อนเลยว่าเฮ้ยคนที่ซื้อไปเนี่ยหรือนักเรียนที่เราซื้อไปเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์หรือเขาจะได้คุณค่าอะไรไป แล้วคุณค่านั้นนะมันคุ้มไหมกับค่าเงินที่เขามาจ่ายให้เรา เพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเวลาที่เขามาจ่ายให้เราเนี่ยเขาไม่ได้เอามาลงทุนในเราด้วยโอเคไหมเวลาเขาจ่ายให้เราเนี่ยคืออะไรคือเขาลงทุนในตัวเอง มันคือมูลค่าที่เขาเห็นว่าเนี่ยเหมาะสมกับความรู้ที่เขาจะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการลงทุนในตัวเขาไม่ใช่การลงทุนในตัวเราโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องปรับก่อนเลยอย่างแรกเลยคือขายของดี ถ้าสมมติเราขายของไม่ดีเราก็รู้สึกผิดอ่ะขายของไม่ดีเราก็รู้สึกแย่ถูกไหมเราก็ไม่กล้าขายเราก็พูดได้ไม่เต็มปากแต่ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเฮ้ยของเรามันดีจริงอ่ะเราขายเลยนะคะอย่างที่สองคืออะไรอย่างที่สองคือถ้าสมมติว่าเราก็ยังไม่มั่นใจอีกว่าเฮ้ยของเรามันจะดีหรือไม่ดีหรือว่าโอเคมันดีแล้วแต่ว่ามันดีสำหรับเราแล้วมันดีสำหรับเขาหรือเปล่าบางทีเราคิดอย่างนี้ใช่ไหมมันดีสำหรับเราแล้วมันดีสำหรับเขาหรือเปล่าล่ะเขาชอบหรือเปล่าเขาอยากได้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมทีเนี้ยเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นขาวสนิทหรือว่าดำสนิทโอเคไหมบางทีมันก็มีแบบเทาๆหรือว่าเทาๆแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแบบนี้มันต่อรองได้โอเคไหมเช่นสมมติว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่มั่นใจจริงๆรู้สึกว่าเฮ้ยกลัวว่ามันจะไม่ work จริงๆหรืออะไรเงี้ย คืนเงินดิคืนเงินได้เลยเราสามารถที่จะคืนเงินได้เลยเราไม่จำเป็นต้องยึดติดว่าเรารับเงินเข้ามาแล้วมันจะต้องเป็นแบบนั้นหรือบางทีเราคาดหวังว่ามันจะต้องดีที่สุดมันจะต้อง perfect ที่สุดนะคะอย่างลูกศิษย์ตีน่าคนหนึ่งเนี่ยเขาขายคอร์สสอนภาษาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเขาต้องการที่จะทำเป็นกลุ่มเป็น group coaching 5คนใช่ไหมปรากฏว่าพอเปิดไปแล้วปุ๊บมีคนมาสมัครแค่คนเดียวโอเคคือมันไม่ครบ5คนนะลูกศิษย์ครูตีน่าเนี่ยคนนี้เนี่ยเขาก็ ทักไปหาลูกค้าเลยแล้วก็บอกว่าขอขึ้นเงินนะคะพอดีว่าคนไม่ครบนะคะแล้วลูกค้าว่าไงรู้ไหมลูกค้าบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวรอคนครบก่อนก็ได้แล้วค่อยเรียนเอ้ยเห็นไหมคือเราสามารถพูดคุยกับเขาได้เราไม่จำเป็นจะต้องตั้งความคาดหวังที่สูงมากกว่าเฮ้ยต้องมีมาครบ5คนนะถ้าไม่ครบ5คนแล้วเราจะล้มเหลวแล้วเราจะแบบว่าไม่ดีเราต้องหนีปัญหาหรือว่าเขาจะมาหาว่าเราโกงหรืออะไรเงี้ยไม่เราก็พูดกับเขาไปตรงๆเลย ถูกไหมหรือรับประกันสินค้าแล้วดิสมมติว่าเราขายอะไรก็แล้วแต่สมมติว่าเราขายกล้อง สมมติเราขายกล้อง ถ้าสมมติว่าเรากลัวว่าไอ้กล้องนั้นยี่ห้อมันจะไม่ดีหรือขายมือถือหรือว่ามันจะไม่ดีหรืออะไร ก็รับประกันสินค้าดี 30 วัน 60 วันเปลี่ยนเครื่องได้ หรือหนังสือเสียงของติน่านะหนังสือเสียงภาษาอังกฤษของติน่าเนี่ยฟังพูดได้ภายใน 30 วัน ตอนแรกติน่าก็กลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยคนซื้อไปแล้วจะไม่ได้ผลหรืออะไรเงี้ยแต่ติน่าใส่คำการันตีไว้เลยว่า ถ้าทำตามที่บอกทุกอย่างแล้วไม่ได้ผลยินดีคืนเงินภายใน 12 เดือน จบเข้าใจป่ะถ้าสมมติว่าเขาไปทำตามทุกอย่างแล้วมันเฮ้ยมันไม่ได้ผลจริงๆมันติดจริงๆ หรือว่าตีน่าไม่สามารถช่วยเขาได้จริงๆเนี่ยตีน่าก็ยินดีคืนเงินแค่นั้นจบเลย อย่าไปยึดติด อย่าไปยึดติดว่าเราเอาเงินเข้ามา แล้วมันจะต้องดีที่สุดมันต้อง perfect ที่สุดบางทีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับเขาก็ได้ ถูกป่ะเราคิดว่าเราของเราดี แต่ว่าสำหรับเขามันอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือเขาก็ได้เพราะฉะนั้นก็แฟร์ไงโอเคป่ะเพราะฉะนั้นก็แฟร์ไปนะคะสรุปแล้วคือ1ขายของดี2อย่ายึดติดกับตัวเงินโอเคไหม1ขายของดี2อย่ายึดติดกับตัวเงิน เพราะฉะนั้นนะติน่าก็หวังว่ามันจะช่วยปลดล็อกให้บางสิ่งบางอย่างเนาะสมมุติว่าใครแบบว่ายังกลัวๆอยู่ว่าเฮ้ยจะขายจะขายแต่ว่าไม่กล้าขายหรืออะไรเงี้ยนะคะสำหรับวันนี้นะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ Tina Taylor นะคะ หรือว่าในเพจ Facebook เพจ Facebook เนี่ยชื่อ Tina Taylor เพจ YouTube เนี่ยชื่อ TiNathan Channel หรือว่าจะไปติดตามได้ใน TikTok แล้วก็ใน IG ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ